เจอไหมทุกคน
มันเพิ่มมาเรื่อยๆหรอมั้ง
ใช่ไหมเหมือนคนป่าเลยนะครับ ตาเวลหมี ตาเวลหมี อุ้ยเฮีย สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับผมตอนนี้นะครับผมเจอคนป่านะไม่รู้ว่าใช่คนป่าหรือเปล่านะครับอยู่บนเขานู่นเลยนะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็คือผมเนี่ยอยู่บ้านพี่จินดานะพี่จินดาแล้วก็น้องมอสเนี่ยไม่อยู่นะครับผม ก็คือผมเนี่ยอยู่กับน้องข้าวโพดกัน2คนนะครับนี่เลยนะครับผม
โจ
ทุกคน
อยู่ปะ
นู่นนะทุกคนอยู่บนเขานะไม่รู้ว่าพี่ FC เจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะซูมให้พี่ดูนะครับผม เจอไหมทุกคน
มันเพิ่มมาเรื่อยๆหรอมั้ง
ใช่ไหมเหมือนคนป่าเลยนะครับ
เมื่อ กี้ก็เพิ่มสึกเลย
พี่อะ ผมเนี่ยนั่งเล่นอยู่กับน้องข้าวโพดนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงคนตะโกนนะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะครับ
เฮ้ยเอาหมดที่ไหนทุยเลย
เฮ้ย มาเป็นไรทุกคน เฮ้ยทุกคนเหมือนคนป่าเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ทุยเบิร์ดนั่นแหละพวก
ฮะ
คุณเอาทุยเบิร์ดนั่นแหละ
ที่เหรอควายนะนกไก่อะ
เมื่อกี้เหมือนลูกคนป่าเลยนะครับพี่ ใครครับไปเลย ถือไม้นะทุกคน เหมือนลูกคนป่าเลยเมฆก็เพราะเหมือนแล้วเกิดอยากว่า ไม่ท้องโยนเมื่อกี้เหมือน น้องหมาน่าจะโดนไล่โยนหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอ้ยมันจะชอบก็เลย
ฮะ ฮะ ต้องการอะไรครับ เหมือนเขาจะหิวข้าวเลยไม่ใช่ มอมใส่เวลมีแล้วมา
เออพูดทางเออกระเพราอ่ะ
เฮ้ย ลูกคนป่ามาได้ไงครับทุกคน หนึ่งเกสิป้าแหละ เออ หนึ่งเกสิป้าแหละ เขาอยู่ข้างบนเขาแล้วก็ลงมาเหมือนเขาเนี่ยหิวข้าวเลยนะครับทุกคน สาวเวลหมี สาวเวลหมี เขาหิวข้าวนู่นน้อง เขาโพด
ไปไม่ชอบ
ฮะ
อะไร อะไร
ฮะ เดี๋ยวสาวเวลหมีมา เหมือนที่บ้านเลย
กลัวปะ
น้องจ้อยบอกเอาหมี
เออมาช่วงไหนก็ที่อยาก กูกลัวปะเมื่อได้ ว่า เกี่ยวกับเราอ่ะ
หนูสาวเวลหมี เราไปเข้าใกล้ระวังมันทำร้ายเรา โอ้คุณทอยอ่ะ โอ้คุณทอยอ่ะ ไม่แล้วเนี่ยมี เออ เหมือนน้องคนป่าเลยนะทุกคนเหมือนลูกคนป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปทำข้าวให้กินนะเฮ้ยมันมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับพี่ๆ แต่ว่าเรานั่งเล่นอยู่กันข้างล่างเนี่ยเราได้ยินเสียงคนตะโกนหลายรอบมานะ ตะโกนไม่หยุดเลยผมก็เลยมองขึ้นมาดูบนยอดเขานะครับก็เจอเลยอ่ะ มันถือหอกด้วยหรือเปล่าไม่รู้หอกหรือไม้ก็ไม่รู้ นกคุณทองยาไม่น้ำเนนมี ลอยนี่นะคุณเรีย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเอาข้าวให้คนป่ากินนะมันน่าจะหิวจัดเลยนะครับ เหมือนลูกคนป่าเลยนะครับผม คุณหนูคุณท้องยา
เออไม่รู้แล้วครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องข้าวโพดเนี่ยรออยู่ตรงนี้นะครับ เอามาเดี๋ยวคุณละครับ เกมามาริตามี เดี๋ยวผมจะลองไปดูดีว่า ที่ว่าพี่ยินดาเนี่ยมีกับข้าวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะเอามาให้ลูกคนป่ากินนะทุกคนตอนนี้ผมก็ให้น้องข้าวโพดเนี่ย เฝ้าอยู่นะครับ ให้คอยดูอยู่นะ พี่อินดากับน้องมอสเนี่ยก็ไม่อยู่นะครับ ลงไปร้านค้านะไปซื้อของกินนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ไปหาข้าวให้ลูกคนป่ากินกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับทุกคนเป็นข้าวผัดนะครับ พี่ดาเนี่ยได้ผัดข้าวไว้นะยังเหลือนะครับผมแล้วก็มีปลาอยู่2ตัวนะครับ ขวา โอดา นี่นะไม่รู้ว่า ลูกคนป่าเนี่ยจะกินหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยมาได้ยังไงนะ จู่ๆก็โผล่ลงมาถึงนี่เลยอ่ะ นี่นะครับ โหแปลกมากเลยนะทุกคน อยู่ๆเนี่ยมาได้ไงไม่รู้นะลูกคนป่า น่าจะเป็นลูกคนป่านะครับผม
也取消了
โย พี่เขียวเอาข้าวผัดเนี่ยได้เยอะในใบหรือเพื่อนได้ไหมหรือเพื่อนได้
你可以
ในช่วยจดได้ปะ
有点叫。
โอ้ท่านติดแล้ว โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ย จะเอาข้าวเนี่ยไปให้ลูกคนป่านะครับ ย่อ ช่วยเราขอกันครับ ประมาณนี้นะครับ ฮะ นั่นแหละ อ๋อ อ๋อกระเดาะปะ ไม่รู้ว่าเขาจะฟังออกหรือเปล่า น้ำมวยได้แหละเมื่อ
我手那头对呀。
เตี้ยโอ้โหทุกคน เขากินใหญ่เลยนะ
嗯，对了。
ก็คือเขากินกับมือนะครับพี่ๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ ใคร เมื่อเราคุยนะ ได้ก็ ว่าเหลี่ยมนี่ทุยเด้ อุ้ยยา โหทุกคนน่าจะหิวจัดเลยนะ มาได้ไงก็ไม่รู้นะอยู่ๆเนี่ยก็ลงมาจากบนเขานี้นะครับไม่รู้ว่าที่พักมันเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ เอามาเมื่อลองคุยกี่ เมื่อลองคุย โหมาได้ไงก็ไม่รู้นะ ไม่เจอหน้ามันเลยทุกคน เหมือนมันเนี่ยไม่อยากให้เราเจอหน้าเลยนะ จะล่วงนะทุกคนมันสูงนะครับ ก็คือเขาเนี่ยน่าจะหิวจัดเลยนะ กินใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะมานั่งดูนะครับว่าเขาจะกินหมดหรือเปล่า
มึงกล้าคุยที่เนี่ย
เมื่อเบาอีกปีดอะ แกมาดูมาเมื่อเบา เขาบอกว่าอร่อยอร่อยนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยมาตกใจนะ วิ่งลงมาบนเขาวิ่งลงมาเลยนะครับ
อ๋อ
เหลืองจะเอาไว้เอาวะ เหลืองจ้องอย่าว่าเอาไว้เอาวะ ผมจะให้น้องข้าวโพดเนี่ยไปถามนะว่ากินเสร็จยัง ถ้าเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาจานไปเก็บ
เอาไว้อ่ะ
เอามันดีกว่า เฮ้ย กินลองกินลองกินลองแล้วค่ะ
ไม่เห็นใจดีเนี่ย
ไอ้เหี้ยน้ำมันเลี้ยวเขาได้แหละ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปแล้วนะครับ เขาแบบขอบคุณด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันมาได้ไงนะ มาเนี่ย ถ้วยน้ำเหมยนั่นแหละ
ลอง
อินเนอร์ทูผาโท ก็คือเขาขึ้นไปแล้วนะทุกคน
คือสามไม่น้องเจียมอ่ะ
เขาบายบายนะครับทุกคนเขากินเสร็จเขารีบขึ้นไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ เย็นมากแล้วด้วยนะครับพระอาทิตย์เนี่ยใกล้ตกดินแล้วนะครับผมอลิท่อยมา
เอ๊ะ ยอง
หยองเอามือหรือหยอง
เออ
ลงมานี่เร็วหยอง ไปกลับ ลงมานี่เร็วไม่ต้องไปตาม เดี๋ยวโดนย่างกินน่ะ ก็โอเคทุกคน โหผมยังอึ้งเลยนะไม่รู้ว่ามันมาได้ไงนะน่าจะเป็นลูกคนป่านะอยู่บนยอดเขานู่นลงมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับผม หยอง ลงมาเร็วหยอง เอออ๋ออ๋อเราเชีย
อะไร
ไปหรอ ก็คือลูกคนป่าเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับพี่ กินเสร็จก็รีบขึ้นไปเลยนะไม่รู้ว่า รีบกลับไปหา พ่อแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่หรอ ไป โหผมยังอึ้งเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันมาได้ไงนะครับ โห เขารีบแบบน่าจะลงมาขอกินข้าวนะครับผม ลงมาขอกินข้าวเสร็จแล้วก็ รีบกลับไปเลยอะแบบรีบมารีบไปอะนะครับ ผมเนี่ยได้ยินเสียงมัน ตะโกนเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับ ก็ น้องข้าวโพดเนี่ยก็ออกไปดูนะแล้วก็เจอนะ เจอมันเนี่ยยืนมองเรานะครับ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยมาได้ยังไงนะ มันตะโกนแบบตะโกนเสียงอู้อู้อู้หลายรอบเลยนะ ผมเนี่ยก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็ได้ยินเสียงเนี่ย เลย รีบเอาหยิบโทรศัพท์เนี่ยมาถ่ายให้พี่ดูนะครับว่าใช่คนป่าจริงหรือเปล่านะครับ เหมือนจะฟังภาษาผมรู้เรื่องด้วยนะ เขาก็อืออาอาครับ เขาขึ้นไปแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะลงมาหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าผมเองเนี่ยก็นั่งเฝ้าน้องมอสอยู่นะเพราะว่าน้องมอสเนี่ย จิตอ่อนนะครับจิตไม่ค่อยดีนะครับผม ควาแกมานัมเบอร์อยู่เชียวว่าเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองนั่งดูอีกนะครับ ว่า ลูกคนป่าเนี่ยจะลงมาที่นี่หรือเปล่านะครับผม ถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ FC ดูนะ ผมเนี่ยยังไม่ทันถามอะไรเขาก็รีบขึ้นไปนะ ผมก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ ก็โอเคทุกคน ถ้าลูกคนป่าลงมาเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายให้พี่ดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ฝนเนี่ยก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ มันเนี่ยน่าจะรีบขึ้นไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม